You have defeated an enemy. Double kill. Double kill. Triple kill. Ultimate.
โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับแชมป์ PABA กับช่อง PABA Channel กับการมาวิเคราะห์ตัวละครใหม่ล่าสุดในส่วนของปลายซีซั่นสิบสาม กับตัวละครที่ชื่อว่าเพนไปพร้อมๆกันเลยครับผม ช่อง PABA Channel ห่างหายไปนานเกือบ สอง เดือนนะครับ หลายๆคนก็ทราบดีในเรื่องของโควิดหาเหวเลยนะครับ โยงไปถึงเศรษฐกิจแล้วก็งานนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปนะฮะ แต่ก็มีหลายๆคนที่ยังคอยติดตามดูคลิปช่อง PABA Channel อยู่ ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับในส่วนของหัวข้อที่ สอง ก็คือการติดค้างในส่วนของซีรีส์ไอเทมรายชิ้นที่เรายังไม่ได้ทำนะ ต้องสวิตช์ไปในส่วนของการวิเคราะห์เป็นตัวละครบ้างนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยมีตัวละครเข้ามาถี่มากๆนะครับ ผมจึงขอสวิตช์มาในส่วนของการวิเคราะห์ตัวละครบ้างนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องที่ สาม ที่ต้องขอโทษก็คือการเลื่อนทำตัวละครอย่าง เอต้านะครับ เอ ที เอ เพราะอะไร เพราะว่าตัวละครอย่าง เอต้ามีข่าวว่าจะมีการ buff นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคลิปไปแล้วเนี่ยในส่วนของเวอร์ชันเก่าเนี่ยพอเวอร์ชันใหม่มาเนี่ยมันอาจจะต้องมาทำใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องย่นเวลาการทำเราจึงเลือกที่จะทำหลังจาก เอต้ามีการ buff แล้วนะครับผมคุยอะไรบ้างแบบเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครอย่างเพนครับ ซึ่งตามแบบฉบับช่อง PABA Channel เราก็จะแบ่งหัวข้อคุยด้วยกันอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ก็คือการคุยเรื่องทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นสเต็ปสไตล์ของตัวละครอย่างเพนมีการเข้ามีการออกอย่างไรใช้ skill อย่างไรนะฮะ แล้วก็ในส่วนของรูปแบบการสร้างความเสียหายครับว่าตัวละครอย่างเพนมีการสร้างความเสียหายเนี่ยโดดเด่นไปในลักษณะไหน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการจัดไอเทม rune และพลังแฝงครับผมแล้วเรามาดูข้อจำกัดบางอย่างครับว่าตัวละครอย่างเพนมีข้อจำกัดอย่างไร และมีข้อได้เปรียบตัวละครอื่นๆอย่างไรครับ แล้วก็มาดูตำแหน่งที่เหมาะสมของตัวละครอย่างเพนว่าเหมาะสมกับตำแหน่งไหนนะฮะ การอ่าน skill ไปพร้อมๆกันเช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเริ่มที่ Passive Skill และก็ Active Skill ทั้ง สาม skill ครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนเฝ้ารอก็คือการจัดไอเทม rune และพลังแฝงตามลำดับเช่นเคยครับผมก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจสเต็ปสไตล์ของตัวละครตัวนี้ ซึ่งมีความสำคัญมากในการเล่นตัวละครในเกม MOBA นะฮะ step style ของตัวละครอย่างเพนจะเป็น step style ที่เรียกว่า Skill and Hit and Fight นะครับ หมายความว่ายังไงนะฮะ หมายความว่าคุณใช้ skill แล้วก็โจมตีธรรมดา แล้วก็เข้าไปใน fight ไปคลุกวงในนะฮะ เพื่อเข้าไปถึงตัวละครในส่วนของแนวหลังนะฮะ แต่ต้องมาระมัดระวังให้ละเอียดนะครับ การ skill เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่การฮิตนะฮะ การ hit ตัวละคร skill and hit and fight เช่นซิลหรือดาซี่ส่วนใหญ่ก็คือใช้ skill การโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปจะเป็น dam damage แล้วก็เข้าออกไวคล้ายๆจูเกอร์เป็น half fight นะครับ เข้า fight ไม่สุด เข้า fight ลำดับที่ สอง เข้า fight ลำดับที่ สาม จะไม่ได้เข้า fight ลำดับที่ หนึ่ง การเข้า fight ลำดับที่ หนึ่ง อาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้ตายได้นะครับประหนึ่งคล้ายๆ Assassin คล้ายจูเกอร์เนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการฮิตของตัวละครอย่างเพนนั้นแตกต่างนะครับ การฮิตของตัวละครอย่างเพนไม่ใช่ dam damage แต่เป็น ดี พี เอส ซึ่งมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ซึ่งเราจะไปคุยในส่วนการอ่าน skill เนี่ยเราจะเข้าใจครับ เพราะนั้นข้อควรระวังก็คือ หลังจากที่คุณใช้ skill การโจมตีธรรมดาครั้งต่อไป ถ้าคุณตีไม่เยอะคุณก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไป แต่ถ้าคุณยืนตีแบบ pure ๆนะครับ ยืนตีอาจจะทำให้คุณขาตายและตกเป็นเป้าหมายในที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทราบรูปแบบการเล่นแล้วเรามาดูรูปแบบการสร้างความเสียหายดีกว่าครับ โดยเรามาดูที่ตัวเลขอ้างอิงหรือเปอร์เซ็นต์ เอ พี หรือเปอร์เซ็นต์ Ability Power ดีกว่านะครับ เราจะพบว่านะครับว่า Ultimate Skill ของตัวละครอย่างเพนเนี่ยบวกมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ พี หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเรามีในส่วนของพลังเวทเยอะๆเนี่ย ถ้า Ultimate Skill ค่อนข้างจะเป็น Damage per hit ที่รุนแรงมากๆครับ แต่ก็แลกมากับแอนิเมชันที่เชื่องช้าเช่นกัน ก็คือใช้ยากนั่นเองครับผม แต่ช้าก่อนนะครับ การโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปที่เราทราบนะครับ Skill and Hit and Fight Skill and Hit นะครับ เรามาดูคำว่า Hit ครับคำว่า hit ของตัวละครอย่างเพนนั้นกลายเป็น ดี พี เอส ซะงั้นน่ะ ก็คือมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ มีการโจมตีเนี่ยของ passive เนี่ยด้วยกันอยู่ สอง แบบครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือกายภาพ แบบที่ สอง ก็คือตีเป็นเวทมนต์ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวละครตัวนี้มีการโจมตีแบบ balance เวทมนต์ครับ balance เวทมนต์หมายความว่ายังไงพี่ balance เวทมนต์หมายความว่าต้นเกมสามารถทะลุทะลวงตัวแท้งหรือการสอย carry ได้ด้วยความรุนแรงที่โหดมากๆในการ balance ช่วงแรกนะครับเพราะว่าตัวละครช่วงแรกเนี่ยมีพลังป้องกันเวทค่อนข้างจะน้อยนะฮะ มันบ่งบอกว่าอะไรครับ มันบ่งบอกว่าหลังจากที่เราใช้ skill แล้วการฮิตนั่นแหละจะเป็น ดี พี เอส พอเรามาชั่งดูนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะ dam ดีไหม หรือว่าเป็น ดี พี เอส นะครับ dam หมายความว่าไง หมายความว่าคุณจะออกเป็นพลังเวทล้วนๆไหม แต่ถ้าเป็น ดี พี เอส คุณต้องมีเลือดไหม คุณต้องมีในส่วนของลด cooldown ในการ spam skill หรือเปล่า ตัวตัดสินครับในส่วนของตัวละครตัวนี้ให้คุณย้อนกลับไปดูที่ step style หรือรูปแบบการเล่นครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันเป็น เอส เอช เอฟ นะครับหรือ Skill and Hit and Fight ซึ่งคำว่า Fight นี่แหละมันก็คืออะไรฮะ มันคือ Half Fight มันไม่ใช่ Fight เต็มตัวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Seal นะครับ เอส เอช เอฟ นะครับเป็น Half Fight นะครับแล้วก็ในส่วนของ Darcy จะเป็น สอง ลักษณะคือ Skill and Hit and Fight แล้วก็ Skill and Hit and Kite นะครับก็คือ เอส เอช เค แล้วก็ เอส เอช เอฟ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Darcy ก็ดีหรือว่าซิลก็ดีเนี่ยจะเป็น Half Fight เพราะนั้นถ้าคุณเข้าไปสุดตัวคุณมีโอกาสตายสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทราบรูปแบบการสร้างความเสียหายเนี่ยเราจะทราบนะครับว่าตัวนี้เราตัดสินว่าเป็น dam damage ได้เลยครับ เราต้องออกของที่เป็น dam damage เพราะอะไร เพราะเราต้องเข้าไปจบให้ไวนะครับ มันจะโยงไปถึงข้อจำกัดนะครับในปัจจัยต่างๆครับ เช่นไอเทม rune พลังแฝงและการ snowball สี่อย่างนี้มีผลกับตัวละครตัวนี้ครับ ถ้าการจัดไอเทม พลังแฝงและ rune ซึ่งเราสามารถควบคุมได้เนี่ยเราจัดไม่เป็นนะครับ ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างเปล่าประโยชน์นะฮะ ตัวละครตัวนี้ต้องพึ่งอยู่ สี่ ปัจจัยครับ ไอเทมต้องถึงพลังแฝงต้องได้ rune ต้องได้ และการ snowball ถ้าไม่ snowball จะเกิดอะไรขึ้นครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ตีเป็น balance เวทมนต์ เพราะฉะนั้นถ้าต้นเกมคุณตายเยอะๆนะครับ การตีเวทมนต์ไม่มีผลแล้วเนี่ย damage มันก็จะกลายเป็นว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเนี่ยค่อนข้างต้องทิ้งไอเทมตัวอื่นเนี่ยพอสมควร ซึ่งมันจะโยงไปในส่วนของตำแหน่งการเล่นที่เราจะจัดกันนะครับ โอเคครับ เราต้องมาเข้าใจในส่วนของข้อจำกัดของตัวละครตัวนี้ว่ามันต้องค่อนข้างที่จะจัดไอเทมขาดพอสมควรนะครับ รูปแบบการเล่นต้อง snowball ข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งก็คือ Ultimate Skill ครับ เป็นการ dam damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ พี ก็จริงแต่แอนิเมชันค่อนข้างจะช้า ใช้เวลานานชาร์จนานนั่นเอง เพราะนั้นเนี่ยคุณควรจะมีฮาคิแห่งการสังเกตการเดาใจศัตรูว่าศัตรูจะเดินไปตรงไหนอะไรอย่างไรเนี่ยคุณต้องมีการฝึกฝนในเรื่องของการกะจังหวะให้ดีนะครับนี่คือข้อจำกัดของตัวละครอย่างเพน แต่เรามาดูจุดเด่นของตัวละครอย่างเพนดีกว่าครับ ด้วยความที่ตัวละครอย่างเพนเป็น assassin ที่ตี balance เวทที่สามารถที่จะเข้าออกไวมี mobility สูง สามารถที่จะล้วงได้ประหนึ่งตัวล้วงนั่นเองครับ ตัวล้วงในเกม MOBA ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรฮะหายตัวนะครับหายตัวหมายความว่า wind walk อะพรางตัวเดินไปไหนศัตรูไม่รู้ เช่นสมัย DotA ก็คือลิกกี้กอนด้าอะไรพวกนี้นะฮะ หรือการเคลื่อนที่ไวๆอย่างนาคอสอย่างแพนด้าอย่างเซลฟิตอย่างเรียวมาเหวอะไรที่มีการ mobility สูงๆ แต่ตัวนี้แตกต่างโดยชัดเจนครับ ตัวละครตัวนี้เป็นการย้ายมวลสารนะครับไปหลังศัตรู ผมเรียกว่าการจ้าเอ๋แล้วกันแม่งจ้าเอ๋เลยศัตรูเนี่ยตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักไม่ทัน ตัวหายตัวอย่างสเกลอย่างแบทแมนเนี่ยส่วนใหญ่ไปก็มีสัญญาณปิ้ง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 นะครับหรือนาคอสพุ่งไปแล้วก็พอเดาใจได้เนี่ยมันจะพุ่งไปตรงไหนแล้วหลบตรงไหนได้ แต่ carry ที่เจอกับตัวละครอย่างเพนเนี่ยมึงไม่สามารถหลบได้เลยคือแม่ง blink ไปตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ดีโผล่มาเรียกว่า skill จ้าเอ๋แล้วกัน แต่ถ้าพูดมาถึงตรงนี้ไม่มีใครเข้าใจ เดี๋ยวผมจะให้คุณโงกุลอธิบายในส่วนของ skill passive ให้ฟังนะครับแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูคุณโงกุลกันเลยครับ
ลองทำให้ดูหน่อยสิ
อะอยากเห็นเหรอ จัดให้ นี่นะมันก็คล้ายกับวิชาหายตัวแล้วนะ แต่เราน่ะ ย้ายที่ได้จริง ๆ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีคนที่เราไม่รู้จักก็ไปไม่ได้หรอก เอ๊ะเราจะลองไปที่ไหนดีนะ
เฮ้ย
อ๋อ
ฮะ หายไปแล้ว
ย้ายที่ในชั่วพริบตาที่ไหน แค่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่างหาก
ตาตา นี่ไง
จะนั่นนั่นนั่นแว่นตาของท่านผู้เฒ่าเต่านี่นา
จริงจริงด้วย
แฮ่
บบ้านเต่าอยู่ห่างออกไปตั้งกว่าหมื่นกิโลเชียวนะ สุดยอดเลย
อืมใช่ไหมล่ะ
อี
กุลุลิน ไอ้นี่น่ะ เดี๋ยวนายไปคืนท่านผู้เฒ่าเต่าทีนะ
เออได้เลยมา
นายเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก
หลังจากที่ฟังคุณโงกุลมาแล้วเนี่ยคุณก็จะทราบจุดเด่นจุดด้อยนะครับรูปแบบการสร้างความเสียหายนะครับแล้วก็ย้อนไปในส่วนของ step style ตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะฮะคราวนี้เรามาดูว่าตำแหน่งไหนเนี่ยควรที่จะเหมาะสมกับตัวละครอย่างเพนมีคนถามว่าพี่ครับตัวละครตัวนี้ไปยืน mid lane ได้ไหมโอเคครับเมื่อเราเทียบกับในส่วนของ mid lane แล้วก็ในส่วนของการ jungle เนี่ยคุณจะเห็น skill หนึ่ง skill นะครับก็คือ skill อะไรฮะ skill Challenger ไม่ว่าจะเป็นการ flicker ก็ดีในตัว mid lane ชอบเอา flicker หรือเอา sprint มาเนี่ยเพราะว่าเพนเนี่ยมี mobility อยู่แล้วไม่ได้พึ่งพาในส่วนของ skill Challenger เพื่อเพิ่ม mobility ตัวละครตัวนี้มี mobility อยู่แล้วนั่นเองครับผมเราใช้จุดเด่นของ skill Challenger ตรงนี้เนี่ยไปเพิ่มศักยภาพในการฟาร์มไวในการเก็บมังกรในการเป็น super momentum ได้ดีกว่าการไป mid lane นะครับสรุปนะครับสามารถเล่นได้ สองตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น mid lane กับตัว jungle แต่ jungle ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเมื่อเรานำมาชั่งเหตุและผลครับผมโอเคครับเรามาดูในส่วนของหัวข้อที่ สอง ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่นะครับคือการอ่าน skill ไปพร้อมๆกัน ผมขอเริ่มที่การอ่าน Passive Skill ของตัวละครอย่างเพนก่อนนะครับเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลยครับทุกครั้งที่เพนใช้ skill การโจมตีปกติภายใน สี่ วินาทีจะถูกเปลี่ยนเป็น Soul Cut ซึ่งแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี หรือ Ability Power หลังจากที่ Soul Cut ปรากฏการโจมตีแรกจะ teleport เข้าไปยังด้านหลังศัตรู พร้อมกับสร้างความเสียหาย สอง เท่า การสังหารหรือช่วยเหลือจะเพิ่มพลังสูง สิบ หน่วย blah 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 นะครับผม คืออย่างนี้นะครับเพนเนี่ยจะมีการ auto attack อยู่ สอง แบบนะครับ คือการตีธรรมดาครับจะเป็นตัวหนังสือสีแดง หรือการโจมตีเป็นค่า เอ ดี นั่นเองครับ เป็นการโจมตีระยะไกลก็คือใช้คาถายิงแสงอะไรบางสิ่งบางอย่างไป damage ที่ออกมาจะเป็น damage สีแดง โอเค แต่จะมีการโจมตีระยะใกล้ที่เป็น damage เวทมนต์ครับผม ตรงนี้เนี่ยคือจุดเด่นของ Passive ครับ แต่มันจะตีอย่างนี้ได้เพราะอะไรนะครับ คือมันมีเงื่อนไขครับ ตอนที่เราใช้ skill นะครับ หลังจากที่ใช้ skill แล้วเนี่ยภายใน สี่ วิคุณจะตีเป็น balance เวทนะครับ อย่างที่บอกนะใน สี่ วิคือการโจมตีแบบ ดี พี เอส หรือ Damage per second มีเวลา สี่ วิมาครอบนะครับ แต่แต่แต่นะครับ หลังจากที่เราใช้ skill เนี่ย เฮ้ยมันจะ teleport นะครับ ไปจ้าเอ๋ข้างหลังศัตรูเลยแบบกระต่ายสลิมอยู่ เฮ้ยมาได้ไงวะ ไปอยู่หลังศัตรูเลยครับผม แล้วตีเป็น damage รวมครับ ใครดูช่อง บี เอ Channel จะเข้าใจคำว่า damage รวมกับ damage ร่วม damage รวมคือการเอา damage สองอย่างมารวมกันแล้วแสดงผลออกไปครั้งเดียว เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ แสดงออกไปเป็น สามร้อย จะไม่ใช่ double hit เหมือน Omni Arm ที่แบบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็น damage รวมซึ่งเป็น สอง เท่านะครับถ้าเราออกในส่วนพลังแฝง rune หรือ item เนี่ยให้มีรีด damage ออกมาเยอะเนี่ยค่อนข้างจะ smooth มากนะครับในการทำ damage นะฮะอย่างที่บอกนะมันเป็น half อะไรฮะ half อะไรฮะมันเป็น half fight เพราะนั้นถ้าคุณ full fight คุณอาจจะตายคุณต้อง half fight คุณต้องเร็วคุณต้องแรงอะไรประมาณนี้ฮะโอเคครับผมขอย้ำในส่วน passive ทีแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่เราใช้ skill เนี่ยการตีภายใน สี่ วิเนี่ยเอ้ยคุณตีไปเถอะตีไปเรื่อยๆ ในสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับเช่น หนึ่งหนึ่ง กับ carry หนึ่งหนึ่ง กับในส่วนของแท้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยเฮ้ยคุณตีให้ครบสี่วิก็จะคุ้มนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมี fight แบบโห fight ใหญ่เลย ห้า ตัว แล้วคุณไปยืนตีๆอยู่คุณขาตาย มันมีโอกาสทำให้คุณอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อควรระวังก็คือกะจังหวะครับไปฝึกไปฝนเอาเองตรงนี้ผมให้ไม่ได้นะฮะผมให้แต่ทักษะในส่วนของการคิดแล้วก็ทฤษฎี เพราะนั้นในส่วนปฏิบัติเนี่ยคุณต้องไปเล่นให้บ่อยนะครับโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาต่อที่ skill หนึ่งซึ่งเป็น skill active skill แรกกันเลยครับผมเพนบังคับดวงวิญญาณสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี หรือ Ability Power ทุกครั้งที่ผ่านตัวศัตรู Stop ตรงนี้ก่อนนะครับ หยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ หมายความว่ายังไงนะ เพนเนี่ยจะสร้างดวงวิญญาณขึ้นมา หนึ่งตัวนะครับล่องลอยไปนะครับล่องลอยไปผ่านศัตรูจะเกิด damage เวทขึ้นมาครับผม ถ้าคนเล่น ROV เนี่ยตัวหลังๆที่เข้ามาใหม่ๆที่ผมยังไม่ทำคลิปก็คือไอตัวกบอ่ะเขียวๆอ่ะหรือตัวกระปอมอ่ะที่มันกดแล้วมันวิ่งผ่านศัตรูก็มี damage เวทนะครับสำหรับคนที่เล่นเกม MOBA เก่าๆอย่าง DotA ภาคหนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าใจตัวละครอย่างมดนะฮะมดหายตัวไปแล้วก็ไปชนแล้วก็มี damage เวทอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งเขาจะต้านทานสถานะระหว่างใช้ skill นี้อธิบายยังไงดีให้คุณคิดถึงอะไรดีนะกระสือแล้วกันกระสือเนี่ยเวลามันถอดหัวเนี่ยหัวมันก็จะล่องลอยนะครับตัวมันจะอยู่กับที่นะครับตัวมันอ่ะจะต้านสถานะทุกสิ่งทุกอย่างฉุดกระชากลากดึง slow stun หาเหวเนี่ยมันจะต้านหมดอ่ะนะครับโอเคครับเมื่อหัวมันล่องลอยออกไปแล้วตัวก็ต้านสถานะนะครับหัวมันชนศัตรูก็เกิด damage นะครับเมื่อ skill สิ้นสุดหรือเราไม่ได้กดอะไรเลย เกิดการสิ้นสุดหรือเรากดใช้นะจะเกิดอะไรขึ้นฮะตัวละครตัวนี้จะ teleport ตัวเองไปยังจุดที่หัวกระสือหรือวิญญาณนั้นอยู่นะครับพร้อมกับสร้างความเสียหายและลดความเร็วศัตรูที่เขาพุ่งผ่านเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วิครับ ตรงนี้ถามว่ามีปัจจัยอะไรสำคัญไหมที่น่าทำความเข้าใจก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็คือเหมือน mobility ทั่วไปนะครับ ใช้ในการหนีก็ได้ ใช้ในการเข้าก็ได้ เพิ่มความพิ้วก็ได้อะไรต่างๆนานาเป็น ซี ซี เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ที่ สอง กันเลยครับผม skill ที่ สองเขาว่ายังไงเขาบอกว่าเพนเนี่ยจะบรรเลงบทเพลงสร้างความเสียหาย สามร้อย นะครับ บวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี หรือ Ability Power พร้อมกับใบ้ศัตรูรอบๆ หนึ่ง วิ หากเขาอยู่ในวงเวทเกิน สอง วิจะฟื้นฟู สี่สิบ พลังงาน ตรงนี้ให้อธิบายอย่างเงี้ยนะครับว่า ถ้าเราใช้ skill สองเนี่ยนะครับมันก็มี damage เวทขึ้นมาแหละนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย base มันอยู่ที่ สามร้อยบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี เมื่อเราเทียบกับท่าหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่านะครับ skill ในเกม MOBA เขาจะเรียก skill นี้ว่า skill damage หลักนะครับในส่วนของท่านหนึ่งก็จะเป็น skill ในส่วนของ Mobility บวก ซี ซี นะเวลามีคนมาถามหลายๆคนเนี่ยพี่ครับตัวนี้อัพ skill ไหนนำพี่ครับเอ่อ skill นี้ยังไงอะไรยังไงเนี่ยส่วนใหญ่ให้คุณคิดอย่างนี้นะครับทุกตัวละครในโลกของ MOBA ทุกเกมนะครับส่วนใหญ่เขาจะอัพในส่วนของ Mobility กับ ซี ซี มาก่อนนะครับเพื่อความสำคัญนะเนาะและลำดับที่สองเขาก็จะไปอัพในส่วนของ damage เวทที่เป็น damage หลักหรือ damage skill ที่เป็นกายภาพอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็น damage หลักเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือจะอัพท่าหนึ่งมาก่อนแหละเพราะว่าถอดหัวก็เป็น Mobility นะครับเดินผ่าน slow หาเหวอะไรเนี่ยก็คือมันก็คือจะเป็นแบบเอาตัวรอดด้วยแล้วก็ slow ช่วยเพื่อนด้วยนะครับในส่วนของ damage หลักส่วน skill ที่สองเนี่ยก็คือจะอัพต่อมานะครับก็เช่นอัพ skill หนึ่งแล้วก็มาอัพ skill สองแล้วต่อมาก็อัพ skill สองจนถึง ultimate skill ก็ค่อยไปอัพ ultimate skill และวนมา skill สองนะครับแต่ช้าก่อนนะครับผม skill สองเนี่ยมันยังมี skill ติดตัวของ skill สองอีกทีนะฮะเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเมื่อเขาได้รับความเสียหายเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายจะถูกเปลี่ยนเป็น เอช พี ภายใน ห้า วิหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะตีเรามาหนึ่งร้อยหรือปล่อยพลังเวทใส่เราหนึ่งร้อยเราจะเปลี่ยนหนึ่งร้อยนั้นให้เป็นพลังชีวิตเราสามสิบอ่าถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์โจมตีเราสองร้อยเราจะเปลี่ยนเป็น เอช พี เราเท่ากับหกสิบนั่นเองครับเราจะเห็นไหมครับว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ล่าแต่ carry ไม่ได้ตี balance ตัว tank แต่มันล่านักเวทด้วยกันเองนะครับมันไล่ล่าแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองครับเราจะเห็นนะครับว่า skill สองเป็น skill ที่ไว้ปราบตัว mage ด้วยกันมันเป็นตัวกิน mage นั่นเองครับผมคืออะไรฮะหนึ่งโหแม่งพอเราบรรเลงเพลงขึ้นมาเออมันโดนใบอีกนะหนึ่งวิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่สามารถใช้ skill ได้ยังไม่พอนะฮะมันก็ฟื้นฟูพลังงานถ้าเราไม่ได้โจมตีด้วย auto attack อีกนะครับไม่ได้ teleport เข้าไปยังไม่พอนะครับถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์สวนกลับเรามาอีกหนึ่งร้อยแม่งได้พลังเรามาอีกสามสิบโอ้โหมันคืออะไรที่ต่อต้านกับนักเวทมากๆนะครับคือล่านักเวทด้วยกันเองโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ultimate skill ไม่ได้ซับซ้อนนะครับผมเขาบอกว่าไง เพลนนะครับกระโดดถอยหลังก่อนจะพุ่งไปยังจุดที่กำหนดนะครับก็คืออะไรมันมีแอนิเมชันเกิดขึ้นที่ผมบอกว่ามันเป็นข้ออะไรนะข้อควรระวังข้อจำกัดนะฮะคือมันชาร์จนานนั่นเองกว่ามันจะถึงเป้าหมายเพราะนั้นคุณควรจะใช้ฮาคิแห่งการสังเกตการว่าจะไปลงตรงไหนจุดไหนเราเดาเลยว่าศัตรูคงจะเดินกลับบ้านหรือมันคงจะกิ้งมานี่ไวโอเลตจะไปทางนั้นหาเหวกระต่ายกระโดดเนี่ยคือคุณต้องอ่านคาดการณ์แล้วไปคำนวณแอนิเมชันตรงนี้ผมให้ไม่ได้สิ่งที่คุณจะได้คือการฝึกฝนนั่นเองครับอ่ะยังไม่จบนะเขาบอกว่าระหว่างนี้เขาจะได้รับความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่เกิดแอนิเมชันนะครับในการชาร์จเนี่ยเฮ้ยมันได้รับความเสียหายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์ไม่ว่าจะเป็นกายภาพนะครับโอ้ ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับโอเคแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาจะพุ่งไปข้างหน้านะครับด้วยความเร็วสร้างความเสียหายหกร้อยตรงนี้ดูดีๆนะครับที่เลเวลสามก็คือ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน เนี่ยเท่ากับแบทแมนเลยนะคือมันดรัม damage เวทได้รุนแรงมากๆนะครับแล้วก็ไปบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ พี อย่างที่บอกนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ พี คือดรัม damage damage per hit ที่รุนแรงนะครับและยังไม่พอสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่พุ่งผ่านด้วยนะครับถ้ามันผ่าน สองสาม ตัวนะครับตัวที่มันผ่านเนี่ยก็คือได้รับ damage หมดและจุดหมายที่มันไปลงเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรุนแรงมากๆสำหรับการดัม damage นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ควรจะออกไอเทมเกี่ยวกับตัวนี้กับพลังแฝงก็คือการรีด damage ที่สุดจี๊ดออกมานะครับจะทำให้ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจัดไอเทมดีกว่าครับผมเข้ามาดูในส่วนของการจัดไอเทมเพนไปพร้อมๆกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าเพนเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องไวแล้วก็ฆ่าไวออกไวนะครับตายง่ายนะครับเป็น skill and hit and half fight ไม่ใช่ full fight เหมือนลอเรียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีไอเทม damage ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับโอเคด้วยความเป็น super momentum mobility สูง mana ก็ไม่ได้ใช้ครับในการวิ่ง mid lane หรือการวิ่งป่าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญพอๆกันแต่ผมให้น้ำหนักไปในส่วนของการ jungle เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าสกิล Challenger ไม่ว่าจะเป็น Sprint Flicker หรือ Execute หายอะไรเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นกับตัวละครตัวนี้ผมเลยเอาสกิล Challenger ที่เป็นการฟาร์มป่ามาใส่ให้เพนทำให้เพนเนี่ยมีการ super momentum ได้ดีกว่าการ mid lane แต่ถามว่าถ้าไม่ถนัดเข้าป่า mid lane ก็ยังโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมขอนำในส่วนของการจัดไอเทม jungle ก่อนนะฮะ Loki Curse มาแน่นอนครับเป็นไอเทมสลับตีที่เข้าไวออกไวคล้ายๆซิลครับผมหลายช่องทางเนี่ยก็บอกว่าในส่วนของการต้านสถานะอย่างที่บอกนะครับในการใช้สกิลหนึ่งในการถอดหัวเนี่ยมันมีก้านสถานะอยู่แล้วนะครับแล้วตัวละครตัวนี้มันก็เข้าไวออกไวถ้าจะรีด damage ในส่วนของการ jungle เนี่ยผมมองว่า Enchant Kick ดีกว่าครับได้เจาะเกราะมา เจ็ดสิบห้า นะฮะในช่องทางผมเห็นเขาออก Evil Secret นะครับ Evil Secret มี damage อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีลด cooldown สิบ มีเลือด ห้าร้อย มีเจาะเกราะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถามว่าดีไหมก็โอเคนะครับสำหรับหลายๆคนก็ ก็ดีนะฮะได้เจาะเกราะมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปบวกกับรองเท้า Enchant Kick ผมสนใจในการ combo ระหว่างพลังแฝงกับไอเทมนะครับก็คืออะไรผมจะใช้พลังแฝงที่เรียกว่า Blessing Blessing ก็คือคุณต้องเอาพลังเวททั้งหมดทั้งมวลในตัวคุณมารวมทั้งหมดแล้วได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าคุณเอาพลังเวทเยอะๆมารวมกันเนี่ยมันทำให้ตัวละครตัวนี้รีด damage ออกมาได้โคตรสูงเลยนะครับต่างจาก Secret ที่เอาเจาะเกราะมาเพราะว่า Blessing มันไม่ได้คิดเจาะเกราะนะครับมันคิดเฉพาะพลังเวทผมจึงเลือกไอเทมที่รีด damage มาอย่าง Soul Scar ครับผมนะครับเฮ้ยพี่ครับทำไมพี่ไม่เอา Boomstick ครับพี่ Boomstick มี damage เวทต้อง สองร้อยสี่สิบ แต่ Boomstick นะครับมีในส่วนของฟื้นฟู mana สามสิบ ตัวละครตัวนี้ไม่ได้ใช้ mana ครับดูป่ายดีฮะไม่ได้ใช้ mana แถมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เรียกว่า skill and hit and half fight เพราะฉะนั้นมันเข้าไปเนี่ยมันไม่มีเลือดมันมี Boomstick เนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเปรียบ Boomstick เหมาะกับตัวละครที่เป็น skill and skill and kite คือการรักษาระยะ เช่นราเช่นคลิกซี่ เช่นวีล่าอะไรพวกนี้ที่มันแบบยืนไกลๆกันนะฮะตัวไม่ได้ไปเกือกตีนอะไรมากมายนะฮะเพราะนั้นนี่ผมขอเป็นโซซากอโซสกอนะครับสองร้อยยี่สิบ ได้เลือดนะครับแล้วก็มีอะไรลดอัตราฟื้นฟูหายอะไรเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแล้วก็ได้เจาะเกราะมาอีกเจ็ดสิบห้าเรามาถึงไอเทมชิ้นกลางเลยระหว่างกลางคือไอเทมชิ้นที่สี่เนี่ยผมเอา Diadem นะครับเพราะอะไรเพราะว่า Diadem อย่างที่บอกเนาะเป็นไอเทมที่เรียกว่าอะไรรีด damage ออกมานะครับไม่จำเป็นต้องบอกแล้วนะครับก็คือ damage สองร้อยสี่สิบ แล้วก็บวกพลังเวทเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าใครสงสัยผมแนะนำนะถ้าใครสงสัยในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของพลังเวทให้คุณ search คำว่าซิลซีซั่นสิบสอง PABA ผมอธิบายเป็นตัวเลขไว้ครบแล้วนะครับคุณก็ไปสามารถไปดูได้เนาะโอเคเพราะนั้นเนี่ยผมจะติดต่างว่าทุกคนเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงเอา Diadem คือเอา Diadem มารีด damage นะครับ โอเคต่อไปเป็น Rebasing แน่นอนครับผมมองว่าเป็น Rebasing เพราะว่าด้วยการที่เป็น skill and hit and fight half fight เนาะเข้าไปอาจจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ควรจะมี Rebasing ซึ่งเป็นไอเทมยื้อชีวิตนั่นเองครับมันเป็นไอเทมที่แบบว่าทำให้เราอยู่ใน fight ได้นานขึ้นนะก็คือเด้งเด้งโล่ขึ้นมาโล่ขาวนะครับชิ้นสุดท้ายเป็นไอเทมตามสถานการณ์ครับถ้าเป็นสถานการณ์ที่มินเมเออจะแพ้ไม่แพ้แหล่อะไรก็ตายเกิดไปซะนะครับตายเกิดไปก็โอเคแต่ถ้าบอกเฮ้ยพี่ครับผมไม่ตายหรอกผมสุดยอดพี่ผมเก่งพี่ผมฆ่าได้รัวๆเลยพี่ผมเอาอยู่พี่ก็ Staff of Null ก็ได้ครับผมเป็นการเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในสถานการณ์ที่ตัวแท้งเยอะๆก็เป็น Staff of Null แต่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยพี่ตัวนั้นแม่ง carry ห้าตัวเลยพี่ผมไม่จำเป็นต้องไปเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์พี่ blah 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 นะครับคุณก็เอาในส่วนของ Holy of Holy ก็ได้ครับผมรีด damage แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับผมสี่ร้อยพลังเวทนะครับผมเลือดอีก หนึ่งพันสี่ร้อย skill and hit and half fight ก็สบายเลยครับผมมีคนถามว่าพี่ครับผมไม่อยากเล่นป่าเล่นป่าไม่เป็นครับผมผมต้องการที่จะแบบไปยืน mid lane นะฮะผมต้องทำยังไงโอเคครับไอเทมคล้ายๆกันครับผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะเอา Enchant Kick มาเป็นในส่วนของการ Super Momentum เพิ่ม Mobility เดินเร็วๆเจาะเกราะแรงๆในช่วงต้นเกมทำ damage ดีๆเป็น nuker super nuker super momentum วิ่งทำเกมนะครับก็เป็นรองเท้า Enchant Kick ไปก่อนแล้วก็ขึ้นเป็น Apocalypse ฮะ Apocalypse ก็จะช่วยได้นะเพราะว่า Apocalypse ก็มีในส่วนของลด cooldown แล้วก็ damage เวทถึงสองร้อยนะครับเป็นไอเทมสลับตีก็รีด damage ได้พอสมควรแล้วก็ขึ้นเป็น Soul Scar ขึ้นเป็น Diadem เป็น Rebasing นะครับชิ้นสุดท้ายก็เช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นตายเกิด Staff of Null หรือ Holy of Holy ก็สุดแท้แต่ต้องการเลยครับผม ก็จบเพียงเท่านี้ครับไอเทมไม่ได้ยากเย็นนะครับในแบบฉบับ PABA Channel ใช้เหตุผลสำหรับคนที่คิดว่าไอเทมชิ้นนี้ไม่ดีเซตนี้ไม่ดีไม่เข้ากับผมคุณก็ไปปรับไปเปลี่ยนเอาครับเราก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ rune และพลังแฝงตามลำดับครับผมเข้ามาดูในส่วนของหน้า rune นะครับต้องบอกกันว่า rune เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ rune แบบ Happy Meal ก็ได้เช่นแบบเอ่อ Desolate อะไรนะ Protect Secret อะไรที่เราชอบใช้กันใช้ไปเถอะไม่มีปัญหาหรอกแต่สำหรับช่อง PABA Channel เนี่ยผมมองว่าผมชอบในการล้วง carry ในช่วงต้นเกมเพราะว่า carry ส่วนใหญ่มันชอบอยู่ตัวเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะ skill ก่อนแล้วผมก็จะฮิตมันโดยการ teleport แล้วในสี่วินั้น ผมจะตีเป็น balance เวทไปเรื่อยๆประมาณ ห้าหก ครั้ง และด้วยความที่ item ผมรีดไปในส่วนของ damage เวทเยอะๆ แต่ตีเร็วผมไม่ค่อยมี ผมจะประยุกต์ในส่วนของ rune ยี่สิบหก ไปผสมกับ Strength มันจะได้เป็น rune ชุด สามสิบสอง นะครับ อะไรบ้างนะครับก็คือ Awake นะครับก็คืออัตรา critical ศูนย์จุดห้า ความเร็วโจมตี หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับสปิริตนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือ Strength นะครับความเร็วโจมตี ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเม็ดครับรวมทั้งหมดคุณจะได้อัตรา cri ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเวท หกสิบสี่ ความเร็วการเคลื่อนที่ สิบ แล้วก็ความเร็วการโจมตี สามสิบสอง มันจะได้ความเป็น ดี พี เอส ด้วยนะครับหลังจากใช้ skill แล้วก็ teleport แล้วก็ตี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 นั่นเองครับแต่ถามพี่ครับผมต้องเก็บเงินซื้อ Awake ไหมพี่พี่ครับผมต้องแบบว่าซื้อ Strength พี่ครับผมต้องเฮลอะไรเนี่ยไม่ไม่จำเป็นครับผมมองเลยว่า rune มันงั้นๆแหละคือออกให้แบบไงอะเวทก็คือเวทเจาะร้อยหลักๆอะสี่อ rune ดี พี เอส ตีไวยี่สิบหกอะไรแค่เนี้ยนะครับคุณก็สามารถเล่นได้แล้วเล่นเถอะคือผมเคยไปเล่น ไอ ดี ไก่นะผมมี rune นิดเดียวผมก็ยังได้ เอ็ม วี พี กับทุกตานะครับเพราะว่า rune ผมยังไม่ซื้อเลยผมยัง เอ็ม วี พี เพราะนั้นเนี่ย rune ก็เป็นปัจจัยนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพลังแฝงดีกว่าครับผมพลังแฝงเนี่ยก็แล้วแต่ step style ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเช่นเคยครับคุณจะจัดยังไงก็แล้วแต่ความถนัดนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมไป combo ในส่วนของ item และ rune ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมอย่างที่บอกนะ item ผมจะรีดในส่วนของ เอ พี หรือ Ability Power เยอะมากๆครับคืออะไรนะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และได้รับความเสียหายแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ฮีโร่ใกล้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็เอาไปเถอะนะครับ เอ่อตรงนี้คือทีเด็ดนะครับคือ Blessing ตรงนี้ดูดีนะครับว่า Blessing เนี่ยคือไฮไลท์เลยนะฮะของตัวละครที่รีด damage ไม่ว่าจะเป็นซิลดาซี่อะไรต่างๆนานานะครับ Blessing เนี่ยค่อนข้างจะดีคือโบนัสพลังเวทจาก item บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้เนาะในส่วนของพลังแฝงเลเวลสามนะครับสายสีเหลืองนะผมก็ขอเลือกเป็นโล่แล้วกันด้วยความที่เป็น skill and hit and half fight นะครับเข้าไปแล้วจะตายไม่ตายแหละนะครับการได้โล่ค่อนข้างจะดีรายละเอียดก็ไปอ่านเอานะครับในส่วนของสายรองผมขอเลือกเป็นเคียวแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมบอกแล้วว่าปัจจัยที่สี่คือการ snowball ผมไม่อยาก พลาดเล็กๆน้อยๆช่วงต้นเกมการพลาดอาจจะมีการอมตะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ snowball ต่อไปได้นะครับในสายรองเลเวลสองผมก็ขอเลือกเป็น Gunslinger นะครับได้ buff damage เรื่องของพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีนะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีโอเคครับผมก็จบแล้วในสองตัวละครอย่างเพนครับก็ผ่านมาสองเดือนไม่ได้ทำคลิปเลยก็ได้ทำสักทีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูมาเป็นเวลานานผมจะพยายามทำคลิปอย่างต่อเนื่องครับหลายคนก็มีกลับมาเล่นหรือบางคนก็เลิกไปแล้วบางคนก็รอ แอล แอล Mobile หรืออะไรต่างๆนานาบางคนก็เลิก Subscribe ไปแล้วบางคนก็กลับมา sub อีกมันก็เป็นวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดนี้ไปเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่ถ้าใครยังดูอยู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ยังรักกันต่อไปแล้วก็จะทำคลิปนี้ต่อไปสุดท้ายขอขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ